สถิติโลกที่ดูเหมือนจะไม่มีใครทำลายได้ ได้ยืนหยัดอยู่มานานเกือบ 2 ทศวรรษ แต่แล้วมันก็เพิ่งถูกทำลายลงครับ และทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นจากสตาร์ทอัพที่ชื่อว่า Mercor AI วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวหมื่นล้านของพวกเขากัน ใช่แล้วครับ สถิติของ Mark Zuckerberg ในฐานะมหาเศรษฐีพันล้านที่สร้างตัวเองขึ้นมาด้วยอายุน้อยที่สุดในโลก ตอนอายุ 23 ปี เพิ่งจะถูกทำลายลงหมาดๆเลย ด้วยกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อายุน้อยกว่านั้นอีกครับ ตัวเลขนี้ครับ 10 หมื่นล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าประเมินของ Mercor AI บริษัทที่สร้างโดยเด็กหนุ่มวัยแค่ 22 ปี 3 คน แล้วก็ใช้เวลาแค่ 2 ปีกว่าๆเท่านั้นเองครับ เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า แต่เรื่องราวของพวกเขาเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากห้องพักในมหาวิทยาลัยเหมือนในหนังนะครับ แต่มันเริ่มขึ้นในสนามแข่งโต้วาทีระดับประเทศเลย ผู้ก่อตั้งทั้ง 3 คนนี้ Brendan Foody, Adarsh Hiremath แล้วก็ Surya Midha โปรไฟล์แต่ละคนนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ เป็นถึงแชมป์โต้วาทีระดับประเทศ ซึ่งทักษะการใช้เหตุผล การโน้มน้าวใจเนี่ยแหละ กลายเป็นเหมือนกับอาวุธลับสำคัญในการสร้างธุรกิจของพวกเขาเลย แต่เชื่อไหมครับว่า ความสำเร็จระดับหมื่นล้านเนี่ยไม่ได้มาจากไอเดียแรกที่พวกเขาคิดกันไว้เลยนะ แต่มันมาจากการตัดสินใจ พลิกบริษัทครั้งใหญ่ ที่มีจุดเปลี่ยนมาจากผลิตภัณฑ์แค่ตัวเดียว คือพอ ChatGPT เปิดตัวออกมาสู่สาธารณะ มันก็เหมือนกับเปิดประตูบานใหม่ขึ้นมาเลย แล้วก็สร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาด้วย นั่นก็คือโมเดล AI เนี่ยมันต้องการ feedback จากมนุษย์ที่เก่งจริง ๆ เพื่อที่จะพัฒนาให้ฉลาดขึ้นไปอีก และเนี่ยแหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญ พวกเขาฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย แพลตฟอร์มที่เราสร้างไว้ตอนแรกที่ใช้หาคนเก่งๆ เนี่ย มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่เป๊ะมากสำหรับการแก้ปัญหานี้เลยนี่นา และโมเดลธุรกิจใหม่ของพวกเขาก็เกิดขึ้นมาครับ ที่เปรียบได้กับ supply chain มนุษย์ ซึ่งกลายมาเป็นเครื่องจักรสำคัญที่คอยขับเคลื่อนการปฏิวัติ AI ทั้งหมดอยู่เบื้องหลังเลยทีเดียว วิธีการทำงานของแพลตฟอร์ม Mercor เนี่ยมันสุดยอดมากครับ คือมันเปลี่ยนกระบวนการค้นหาและจ้างงานที่เคยใช้เวลากันเป็นเดือนๆ ให้เหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมง ทุกอย่างเป็นอัตโนมัติหมดเลยครับ แล้วถ้ายังไม่เห็นภาพว่าบทบาทของพวกเขาสำคัญแค่ไหน ลองดูรายชื่อลูกค้าสิครับ โอ้โห คือบริษัท AI ชั้นนำของโลก ทุกเจ้า ไม่ว่าจะเป็น OpenAI, Anthropic, Google DeepMind, Meta ทุกรายต้องพึ่งพาบริการของ Mercor หมดเลย พอมีลูกค้าระดับนี้อยู่ในมือ ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่า การเติบโตมันจะมหาศาลขนาดไหน ดูสิครับ รายได้ต่อปีของเขาเนี่ยพุ่งขึ้นเกือบ 10 เท่า ในเวลาแค่ปีเดียวเองนะ แล้วสเกลธุรกิจของเขาเนี่ยมันใหญ่มากจริง ๆ นะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ Mercor จ่ายเงินให้เครือข่ายฟรีแลนซ์ของเขาเนี่ยวันละกว่า 1.5 ล้านดอลลาร์ ใช่ครับ ต่อวัน คำถามคือ อะไรล่ะที่เป็นเหมือนคูเมือง หรือความได้เปรียบที่ทำให้ธุรกิจนี้มีมูลค่าสูงถึงหมื่นล้านดอลลาร์ คำตอบมันอยู่ที่การแก้ปัญหาที่เรียกว่า legacy data problem ครับ ลองคิดดูนะครับ ห้อง lab AI เนี่ยจะเข้าไปเอาความรู้ที่สั่งสมมาเป็น 10 10 ปีที่ถูกล็อกไว้ในบริษัทใหญ่อย่าง Goldman Sachs ได้ยังไง แน่นอนว่าบริษัทพวกนั้นไม่มีทางยอมให้เข้าถึงข้อมูลภายในตรงๆอยู่แล้ว แล้ว AI จะเรียนรู้จากไหนล่ะ และนี่คือความอัจฉริยะของ Mercor ครับ พวกเขาคิดได้ว่าจริง ๆ แล้วไม่จำเป็นต้องใช้ข้อมูลของบริษัทเลย ขอแค่ได้ความรู้ที่อยู่ในหัวของอดีตพนักงานบริษัทเหล่านั้นก็พอแล้ว สิ่งที่พวกเขาทำก็คือ ไปจ้างอดีตวาณิชธนากร ที่ปรึกษาจาก McKinsey หรือทนายมือดีมาสอนระบบ AI อย่างถูกกฎหมาย ซึ่งมันก็เหมือนกับว่าทำให้ห้องแลบ AI สามารถเข้าถึงองค์ความรู้ที่ประเมินค่าไม่ได้ ซึ่งเป็นความรู้ที่องค์กรพวกนั้นไม่มีวันจะแชร์ให้ใครเด็ดขาด ประเด็นนี้แหละครับ ที่นำเราไปสู่เรื่องที่น่าขบคิดที่สุดของเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งก็คือความจริงที่มันทั้งทรงพลัง และก็อาจจะฟังดูไม่ค่อยน่าสบายใจเท่าไหร่ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเศรษฐกิจรูปแบบใหม่นี้ ปรากฏการณ์นี้มันน่าสนใจมากซะจน CEO ของ Mercor ถึงกับต้องตั้งชื่อเรียกมันขึ้นมาใหม่เลยครับ เขาเรียกมันว่า Reinforcement Learning Economy หรือเศรษฐกิจการเรียนรู้แบบเสริมกำลัง ซึ่งมันก็สร้างภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางจริยธรรมขึ้นมาเลยครับ คือมองในแง่หนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ก็เต็มใจเข้าร่วมเอง แถมยังได้ค่าตอบแทนสูงลิ่ว แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง พวกเขาก็กำลังเร่งกระบวนการที่อาจจะทำให้คนในสายอาชีพเดียวกับตัวเอง หรือแม้กระทั่งตัวเองในอนาคต ต้องถูกแทนที่ ซึ่งภาระตรงนี้สุดท้ายสังคมก็ต้องเป็นคนแบกรับ เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ ดังนั้นเรื่องราวของ Mercor เนี่ย มันเป็นมากกว่าแค่เรื่องความสำเร็จของสตาร์ทอัพธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ที่กำลังบอกเราเกี่ยวกับอนาคตของการทำงานที่กำลังคืบคลานเข้ามา มันก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายที่ท้าทายความคิดเอาไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกัน ว่าถ้ามีคนมาเสนองานที่ให้ค่าตอบแทนสูงมาก ๆ เพื่อให้เราไปช่วยสร้างเทคโนโลยี ที่จะทำให้สายอาชีพของเราหายไปจากโลกนี้ เราจะรับงานนั้นไหม